สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
วันนี้อินเดอร์ตามปกคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมารู้จักอินเดอร์มากขึ้นผ่านศิลปินเพลงไทยและเทศค่ะ
ที่เราชื่นชอบนะคะ
ถูกต้อง อ่ะ
ในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้
ในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะ
<chuckles>
เพราะว่าในอนาคตเราก็เปลี่ยนไปอีกอยู่ดีเพราะว่าเราสนับสนุนศิลปินหลายๆท่านค่ะ
เออ ใช่ ค่ะ
อ่ะ เริ่มจากคุณก่อน เอาในประเทศไทยก่อนเนาะ
ในประเทศไทยก่อนนะคะ
สามอันดับไม่อันดับสามท่านแรก
ที่เป็นคนเชื้อชาติไทยเนาะ
ใช่
โอเค ก็จะมีคน คนที่หนึ่งก็คือพี่ปัมมี่นะคะ ก็คือชอบมาตลอด
ชอบมาตั้งแต่เกิด
และชอบตลอดไป ชอบมาตั้งแต่เกิดจริงๆ <chuckles> แล้วอีกคนนึงก็คือน้องวี วีโอเลตบอเทีย
อืม
ก็คือติ่งมาตั้งแต่ I'm Living on a Jet Plane เลย <chuckles> ใช่ <chuckles>
The Voice ซีซั่นที่เท่าไหร่จำไม่ได้
ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าชอบตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยนะ
อืมจริงเหรอ
อืมใช่ ไปดูคอนเสิร์ตแรกของวีเลย
ทำไมเราไม่เห็นรู้เลย
เราแอบไปแหละ <chuckles> คอนเสิร์ตพี่มีก็ไปนะคะ
โอเค
อย่าลืมไปดูคลิปกันนะคะ
อืม
<chuckles> แล้วก็อีกคนนึงก็คือเจฟซาเตอร์ ก็คือชอบเขาร้องเพราะ
อ่า คนนี้คนคนโด่งคนดังอยู่ตอนนี้
เก่งมากๆเออ เก่งมากๆ นะคะ
อืม
ในศิลปินรุ่นใหม่
อืม
คุณล่ะคะ
ของเราเป็นแนวอินดี้ค่ะส่วนใหญ่ อันดับแรกคือวง Safe Planet ส่วนใหญ่เราเป็นวงอะวงดนตรีเนาะ Safe Planet ก็พี่เอเลียนเราเราชอบการ
อืม
create ของของวงที่เป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรอวกาศอวกาศหน่อยประมาณนี้ แล้วก็การเลือกใช้เรื่องของเสียงอะไรต่างๆในเพลงเนาะแล้วก็การเขียนเนื้อร้องอะไรอย่างงี้ค่อนข้างโดนใจเรา
อืม
แล้วก็พี่เอืเป็นคนที่อยู่คณะเดียวกับเรา
อ ม <chuckles>
เรียนจบจากที่เดียวกันก็เลยแบบเออสนับสนุนคนบ้านเดียวกั่น
อา
feel นั้น
โอ้โห
<laughs> แล้วก็อันดับสองอ่าเราช่วงนี้เราจะฟังวงยิวเยอะนิดนึงเหมือนก่อนหน้านี้เราเรายังไม่ได้ชอบเนาะแต่ว่าหลังๆมาแล้วก็ฟังซึมซับเพลงของเขาบ่อยๆขึ้นก็รู้สึกว่าอ่ะชอบเลย
อ
วันนี้ชอบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรชอบการแต่งเนื้อเพลงของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ืม
แล้วก็อันดับสามอันนี้ตลอดไปตั้งแต่มัธยม
<chuckles>
Tattoo Color ค่ะ ตอนนี้ก็ยังฟังอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืมอืม
เป็น playlist ที่ปล่อยใจ feel นี้
อืม
Tattoo Color แล้วก็ วันไหนเครียดๆก็ฟัง Tattoo Color หายเครียดค่ะ
อืม <chuckles>
ประมาณนี้
โอเคค่ะ
เหมือนคุณฟังพี่ปามี่
อ๋อ โอเคค่ะ <chuckles>
ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปฝั่งต่างประเทศบ้างสาม
ก็คือเยอะมาก
ตอนแรกเราจะเอาสามแต่ว่า
มันไม่ได้
มันไม่ได้มันต้องห้า
เออ จริงๆก็คือสิบก็ได้นะ
ก็
<chuckles> จริง
มันเยอะมาก ส่วนใหญ่เราจะฟังเทศเนาะ
เออ เออ
อ่ะเริ่มก่อนเลยค่ะคุณ
ฉันก่อนเหรอคะ
ใช่
ของฉันก็จะมีแบบถ้าที่ฟังตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเอาอีกแล้วตั้งแต่เกิด
ขออยาก อืม
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วกันเนาะเป็นวัยรุ่นก็คือ
อืม
Avril Lavigne นะคะไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะฉันก็ไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยค่ะ
สายร็อกสายร็อก อืม
อยากให้เขามาอีกจัง
คุณไปดูมาด้วยเหรอ
ใช่ฉันไปดูคอนเสิร์ต Avril ตอนนั้นคุณยังเด็กอยู่อุ๊ยอายจัง <laughs> โอเค
ทำไมเราไม่รู้อีกแล้วอะ อ๋อ โอเค อ่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ Taylor Swift
อืม
คนนี้ก็ไปดูคอนเสิร์ตมาเหมือนกันค่ะ
คนนี้ก็
รักเขามาก
ทั่วประเทศของเราโปรดมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศของฉัน
ไอดอล ใช่เมื่อไหร่จะมาประเทศเราสักที
<laughs> หลังจากที่ cancel เมื่อ
เออเศร้ามากเลยอะ
ตอนนั้นไปก็ไม่มาอีกเลย
แล้วฉันก็คือไปเก็บสะสมฝาคอนเนตโต้ด้วยนะจ๊ะฉันเป็นคนหนึ่งที่ไปเก็บก็คือฉันกดบัตรไม่ทันฉันจำได้เลย
สุดนะ เอออ่ะ
แต่พอมาสักพักนึงประกาศยกเลิก สงสารคนที่ซื้อบัตรไปมากนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ไปดูมาในปีนี้ที่สิงคโปร์ก็คือแบบ
อืม
happy มากชีวิตดีๆเลย มีความสุขเลยชีวิตติ่ง
ชีวิต
complete
เอออ่ะ
ต่อไป อันเนี้ย สองคนเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยเห็นไหมเกิน
หกเกินเกินไปคนหนึ่ง
เกินอะฉันอะเกินเป็นคนนึงอะอันเนี้ยสองคนเนี้ยคือแบบพอๆกันชอบพอๆกันคือโอลิเวียโรดิโกกับ
เอออ่ะ
ซาบรีนาคาร์เพนเตอร์
อืม
ซึ่งได้ไปดูสองคนนี้เล่นสดมาแล้วเหมือนกันก็คือแบบ
คุณไปดูมาตอนไหนอ่ะ
ใช่ <laughs> ฉันไปดูมาคุณไปดูวิดีโอนะ
คุณ อ๋อ
ส่วนของซาบีน่าได้ดูตอนที่เขามาเล่นเปิดให้เทเลอร์ไง
อ้าวเหรอ
เออน้องเขามาเล่น
อ้าวเหรอเขาเล่นเปิดให้เหรอที่สิงคโปร์ใช่ไหมพี่
ใช่ตอน ตอนนั้นเขายังไม่มีเพลงเอสเปรสโซ่เลย
ทำไมคุณโชคดีขนาดนั้นนะ
แต่เราไม่ได้ชอบซาบีน่าที่มาเล่นเปิดนะเราชอบตั้งแต่เพลง Nonsense อะไรนู่นแล้วเออแล้วก็
อืมโอ้โหคุณไม่กรีดการ์ดแย่เลยเลยงั้นนะ
กีตตี้ <laughs> แล้วก็มีโอลิเวียโอลิเวียนี่ก็เพิ่งไปดูมาในปีนี้คือแบบ
อืม
เก่งมากทำไมเก่งขนาดนี้
น้องโอลิเวีย
ใช่แล้วก็ อ่ะต่อไป
อันดับที่สี่เรียกว่าสี่ไหมหรือห้า
อันดับที่ ห้าแล้วแหละอีกอันหนึ่งก็คือ
เอออ่ะแถบแถบแถบ
เนี่ยแบล็คพิงอ่ะแบล็คพิงก็คือแบบอยู่ในใจนะ
In your area
ถึงแม้เขาจะแยกย้ายกันไปแล้วอะค่ะก็ยังติดตามเขาอยู่
อืม
แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตเขามาแล้วด้วย <laughs> ก็คือชอบมาก
อืมอ่ะ
อ่ะแต่อีกคนนึงคนสุดท้ายขออีกคนนึงได้ไหม
อ่ะเอาไปเลยค่ะจัดไปค่ะ
คนสุดท้ายนี้ยังไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเขาเพราะว่า กดบัตรไม่ทันด้วยแล้วก็หมุนเงินไม่ทันด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้
อืม
คือคุณเอชชิรานนั่นเองนะคะคือชอบมาก
คนนี้คือตำนาน
หัดเล่นกีตาร์เพลงของเขาใช่
ร้องเพลงเพราะมาก
สุด
เป็นแบบ Born to be นักร้อง
ๆอืมแบบอยากเล่นกีตาร์ให้ได้ครึ่งหนึ่งของเขาอะ
อืม
เออเขาเก่งมากจริงคุณล่ะคะ
มาของเราต่างประเทศ
<laughs>
ห้าท่านนะคะท่านแรกกำลังจะมาประเทศไทยของเรา
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยโอลิเวียโอลิเวียดีนค่ะ
อืมอืม
เราแบบชื่นชอบมากชื่นชอบคุณเจเขามาก
อืม
แบบว่าคือเป็นเขาเรียกอะไรการออกเสียงการร้องของเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์แบบเรียนแบบได้ยาก
<laughs> อืม
เราไม่รู้ว่าเป็นสำเนียงอะไรแบบ สำเนียงอังกฤษหรอไม่รู้ไม่รู้
อืม
เราเดาแต่ว่าเพลงเพลงหลักๆที่ชอบที่ดังๆช่วงนี้จะเป็น Dive อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
แต่เราน่าจะชอบเพลง Listen to Stay แล้วก็ชอบ อ่าโอ Be My Old Boyfriend อะไรประมาณเนี้ยเพลงบั้มเก่าๆของเขาชอบแต่บั้มใหม่ก็ชอบนะคะก็ไปฟังกันได้อันดับสองจะเป็นนิกกี้ค่ะตอนนี้ชอบฟังนิกกี้
อืม อืม
ก็เพิ่งมาไทยไปเหมือนกันมากับอ่าจำไม่ได้ว่าเป็นมากับเวรี่หรือว่า Live Nation น่าจะเวรี่แล้วก็ปีนี้ก็มาอีกนะคะเพราะว่าออกอัลบั้มใหม่ก็อย่าลืมไปดูกันค่ะแล้วมาวันเดียวกันด้วยสองคนเนี้ย
อืม อืม อืมทางนั้น
จากคอนเสิร์ตวันเดียวกันยี่สิบสองกุมภาไหมถ้าเราจำไม่ผิด
ตายแล้ว จะแลกแยกร่างยังไงอะคะ
เอออ่ะเลือกกันนะคะ
<laughs> เลือกกันดูนะคะ
เลือกกันดูโอลิเวียดีนก็มาประเทศไทยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอเชียครั้งแรก
อืม
อืมประมาณนี้
ต้องไปแล้วแหละ
อ่ะต่อไปอันดับสามก็วาเลนติน่าพลอยค่ะเราชอบ
อืมอุ๊ยคนนี้เราก็ชอบเหมือนกันนะ <laughs> เราก็ชอบ
เราชอบเราชอบเพลงเขา อ่าตอนนี้เราก็ใช้ลิงโทนเป็นเพลงเขาอยู่เหมือนกันเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มล่าสุดแบบ
ขนาดนั้น อ๋อ
When You Almost Give Up เป็นเพลงให้กำลังใจเพลงนี้
อืม อืมอืมอืม
ตอนก่อนไปทำงานเหมือนเป็นเพลงแบบเปิดโหมโรง
โอ้ยชีวิต
ก่อนที่เราจะไปเจอกับเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยอืมอ่ะประมาณนั้น
เอออะ No Care Era อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออใช่
ฉันชอบมากเลยเออ
แล้วก็อันดับที่สี่จะเป็นเลมีวูฟเราอ่านถูกไหมไม่รู้คนนี้จะเป็นออกแนวแบบ
ใครวะ
คนนี้คุณน่าจะยังไม่รู้จัก
คนนี้ฉันไม่รู้จัก
เป็นค่อนข้างเป็นแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนนี้แล้วก็แนวเพลงก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวลองไปฟังดูเนาะเราชอบเพลง Liz ของเขา L I Z Liz
อืม
เรารู้จักคนนี้จากอ่าจอห์นเมเยอร์เขาเหมือนเคยแชร์หรือว่าแนะนำเพลงของศิลปินท่านนี้มา
อื
เรมีวูฟนะคะอ่ะต่อไปคนที่ห้าอันนี้เป็นแนวดนตรีบรรเลงเพราะว่าเคยมางาน
ม อืม
ที ไอ เจ ซี ของมหิดลเป็นงานแจ๊สค่ะแล้วเราไปฟังเขาเล่นสดคือเหมือนหูได้รับพรเหมือนแบบโดนมนต์สะกดคือมันเพราะมากทุกคนแล้วคงไม่มีโอกาสได้มาไทยอีกแล้วถ้ามาอีกเราก็จะไปอีกให้ได้
อืม <laughs> เออ เออ เออ
ชื่อจูเลียนลาร์กนะคะ
อืม
เป็นมือกีตาร์ที่เราชอบมากๆชอบเทคนิคการเล่นของเขาแล้วก็ชอบชอบสไตล์เพลงที่เขาเล่นเนาะ
เอออ่ะ
อืมประมาณนี้อ่ะจบแล้วเย
ใช่จ้บแล้วเย่
ป้ายยากันไปอีกสักหนึ่ง อีพี
ค่ะ
อี พี ที่สอง
ใช่ค่ะ อี พี Special for Christmas
Special อ่าต้อนรับคริสต์มาสเนาะอากาศหนาวๆอย่างนี้ก็ทุกๆคนมีศิลปินในดวงใจเป็นท่านใดกันบ้างสามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะคะหรือว่ามีเพลงไหนที่ที่อยากแนะนำให้เรารู้จักก็ได้เลยค่ะเต็มที่
ใช่แล้ว อืม ใช่ค่ะ อืม
อ่ะก็สำหรับวันนี้
ค่ะ
ให้คุณปานิสาปิดบ้าง
ดิฉันเหรอคะ
<laughs> ฝากช่องเลยค่ะ
คุณแกล้งฉันเหรอคะ
คุณฝากช่องเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะฝาก
อืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเรา Inder ด้วยนะคะ
หัวฟูมากเลยอ่ะ
ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ